โอ้ในเบิ้งเป็นนักข่าวอย่าง
สวัสดีครับพี่น้อง
มีดมีดออกต่อเขามีอยู่ของอาจารย์
เนาะ
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
นี่เยอะแยะมีดอ่ะ
เขาเฮ็ดไปเฮ็ด
ไป
นี่ยังอ่ะ
เรื่องหมูครับแต่เปียกจัดให้ครับ
จักโลอ่ะ
โดนนึง
สองสองร้อยครับ
โอ้แล้วเดี๋ยวออกให้
ครับพี่บอกขอบคุณครับ
สองร้อยแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวออกให้
ขอบขอบขอบคุณมากครับจานเบิร์ด
ครับ
ขอบคุณไอ้ไอ้เขานี่แล้วมาข้าหมูแล้วที่ออกให้
ขอบคุณครับผม
ออกให้ตัวหมู่บ้านนี่มากกับพักกันนอน ตายอากลากหกโมงมันถ้ามีไผตื่นขอยเลยเมื่อ
ผ่านมาเบิ่งกันน่ะอาวุธเจ้า
โอ้ติดแล้ว แต่ว่าปลั๊กตัวนั้นจะเสีย
เดี๋ยวออกให้นะครับสองร้อย
เจ้าบ้านเนี่ย
ด้ามละสามสิบ
เฮ้อเฮ้อให้ออกมีดเป็นหยังหมูบ่ต้องออก
ช่วงกันนะช่วงเออ
เอาไว้เฮ็ดกินนี่แหละ
อืมแมนแมนแมน
โพดว่านึกว่าบ่มีมีดแล้ว
แมน
ใช่ขอทิ้งเงียนไว้รถ
เอาไปเฮ็ดกินเดี๋ยวเอาเงินมาให้เงินจะออกให้เจ้าแม่นบ่
ไปไปไป ไปไป อาจารย์เบิร์ดครับ
อ๋อให้จานเบิด
ครับอาจารย์เบิร์ดแล้วออก
ไปฮะ
จานเบิดแล้วว่าบ่มีปัญหาแล้ววะ
อ๋อครับ
มีปัญหาแล้วจิ๊บจิ๊บ
อุ้ยระดับจอบอเนาะไปไปซอยบัดนี้พู้น
เอาให้หมดทุกบาททุกสตางค์
ตรงนี้แหละยังตรงนี้แหละ
เรื่องเทพก็ไปยังไปขาแต่ของ
พออย่างนั้นได้ไหนช่วยได้น้ำแข็งนะ
เอาไปอาจารย์เอาไปใส่กระติกแม่
บ่บ่ถึงยังบ่ว่างมาเลย
นะ
หมวกเจล
ไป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 ถึงพอแล้ว
โอ
จัด้
ย
คือบ่ทอดปลากินก่อน
แม่น
<laughs> ทอดปลากินก่อน มันสิเที่ยงแล้วเด้นี่
เอามีดเขาไปเจียมบ่
เออเจิมแล้วเนาะ
มีดไหม
มื้อได้ควบมีได้
เดี๋ยว
อ่ายืมยืมมีดมายืมแหน่
อ่าหยิบได้บ่ไปดิ
ยืมได้บ่มีดน่ะ
ใช่ไหม
นี่
ใช่ดังเดี๋ยวฟัง
ใส่ด่างเดียวด่างทางสกุลเขาเอิ้นด่างเดียวอู้
อืม ใช้คมบ่ สามสิบบาทคือคือถูกแท้บ่ฮึ
โอเคแข็งแรง
มันแทงบ่เข้าได้แนวนี่
แข็งแรงอยู่นี่
มันแทงบ่เข้าตัว
โอ้
ไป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 เฮ็ด
โอ้อีหลีไอ้
อุ้ยอีหลี
แต่แต่ว่าเป็นตาบ่เขาให้บ่
ตัวกับบ้านเอาเอาเรียกเอาเล็กหนาได้ไอ้เนาะไอ้ก่อนจัดเล็กหนาให้ตัวแล้ว
เข้าอยู่เข้าอยู่เราก็รับได้ดูไปไปไปเปียก
ครับ
บ่คือสิบ่ได้ไปหาอีหลาเนาะ
ไปมาแล้ว
บ่
เอาเงินไปให้เพิ่นร้อยหนึงแหละเงินพอเหลืออยู่สองร้อย
บ่ได้ไปโรงเรียนติมื้อนี้
บอครับ
เงินพอเหลือ200ดีดีเดะ
เอาอีหลีครับให้ยืมอาจารย์เบิดโอนให้ผมร้อยหนึงกันดิเมื่อเช้านี่น้อง
บ่ อืม ค่าตัวได้แล้วบ่นี่
ค่าตัวบ่ทันได้ครับ
โอ้เดี๋ยวก็ได้ จัดไป จันบูดไปแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ไปเบิ่งจันบูดได้บัด
ไปครับอาจารย์เบิดเดินทาง
อืมโอ้ยน้ำเย็นๆ
ครับ
จานเปียก
ไป
จัดให้ ไป ไปเบิ่งทางครัว
เอาบ่ครับแข็ง
อ่ะตอนนี้เรามาฮอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เอาบ่ครับ เอาบ่ครับ
อย่าเฮ็ดจังซั่นนะอะมันแทงบ่เข้า
โอ้ยออกมาใหม่ๆยี่ครับนี่
มีดมัน นั่นแหละบ่คมอ้าวเตะปาก
เหยียบเขียวผมเลยครับ ผมบอกไอ้กันใช้ครับ
เออ เอาเอาใจเย็น
อย่านะครับ
อย่าอย่าจัดเปียกอย่ากินน้ำกันกินน้ำกันอย่างเดียว
บอกครับอ้าถูถืออีดีได้ไหม
บ่คิดอยากซื้อเลยงวดนี้ซื้อนิดๆหน่อยๆซื้อแต่เลขรถมังมีเลขรถ48บ่อั้นดอกอื่นอั้นเบิด
เลขมันอันบ่ออกครับมื้อนี้บัดนี้เสียผมโหลดเลขอันบ่ออกครับ
นี่ อ่า เอามาเบิ่ง
ฮะเอาไปตัวมีปัญหาเรื่องมันมาแม่สองร้อยอ่ะ
อ้าว
หาที่ได้
อ้าว
อ่าแล้วแม่สองร้อยน่ะ
สองร้อยนะเอาเราซักให้เด้ออาจารย์บุตร
แบบนี้นะครับ ไม่มีปัญหาที่ไหนครับ
โอ้
ตั้งซักว่าวกันเลยครับ
โอ้
อุ้ย พี่ชักน้องสาว
จัด พี่สาวสาวสาว
เขียงนี่อย่างว่าเขียงเครื่องเขียงนี่เครื่องเดียวครับ
ปาดกระ
เห็นไหมครับเขียงเครื่องเดียวครับ
เออ กระติกน้ำสีนี่ก็มีตีเดียวนี่
มีหอดพัดลม
พัดลมสีอย่างสี
พัดลมกับสีดำ
ฟ้าเราเฮ็ดจากไหน
เอาสเปรย์มาพ่นเอาครับ
โอ้ยหาแดกดัก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าไม่มีใครเหมือน
เอามาซอยมาซอย
เรื่องรีบเรื่องรีบของเขา
รีบรีบมาท่าน
มุ้ย กล้องเขาหน่อยขาแม่แล้วบัดนี้ นี่บอกกล้องเขาหน่อยหาแดกดากเอ้ย
เฮ้ย บ่แม่น บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นบักท้องนี่กันนี่
อันนี้บ่เป็นบักทอง อันนี้บักหยังนี่ บักหยังบ่เป็นบักทองนี่
ทาง
บักทาง
ผมเขาก็บ่มีบ่
ซอยเหลือเองเด้อสิบกว่ามือนี่
มายัง
นี่ยินบ่ซอยเหลือเองเด้อสิบเอ้ยจักมือวะ
โอ้จะอยู่รอดกันเนาะ
ผมมีอาหารต้องเปิด
อยู่บ้านหลังใหญ่มีบ่วะ
แต่ขันเว้าพื้นขันมีแนวมาให้เฮ็ดกินเฮ็ดได้เบิดครับ
แมน
แต่จะมันติดที่ว่าปัญหาที่ว่ามันบ่มีแนวมาให้เฮ็ดเนี่ย
ไปซื้อซื้อเอาซื้อเอา
มีมีอยู่เนี่ยไก่มีอยู่
เออ
ไก่เกยมีในตู้เฮ็ดกินโลดลากออกมากินคืออันนี่นี่นี่
มี
ไอ้มันก็มันก็บ่กล้ากินอยู่แล้วเพิ่นบ่ทันเดี๋ยวก็ซื้อมาสองถุงพุ่น
อืมบ่พอเด้
บ่พอเอามากินแล้วก็บ่พอดอก
บ่พอประคองมาดิลูกโอ้เดือดประคองเดือดบ่ดีว่ะเดือดซัวมันหลาย <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยนี่
ครับเลย
หั่นนั่นหั่นก้อยกันหั่นลาบนี่ล่ะ
อืม
เอาเลยไอ้เอาแต่เด็ดมองนะที่เป็นเป็นหนังน่ะเอามันต้องต้มนะเออ
นี่บ่
แมน
อิหยัง
กินน้ำเจ้าก็บ่มี
มักม่วงนี่มาแต่ไสน้อมักม่วงนี่อาจารย์บุตรใส่ข้าวบ่บัดนี้
เอาม่วงบ่แม่นอัน
เจ้าครับเตรียมเลย
FC มันเอามาให้มือเขาอยู่อันนั่นน่ะบ่ชลบุรีอะ
อ๋อ
คิดว่านะมันอยู่ชลบุรีอะแต่ว่าก็ซื้อไว้ล่ะซื้อของเจ้าของไว้
โอ้มีดแน่นี่มันจังมาตรฐานเนาะ
บอกมันเก็บไว้จักเทื่อเด้อของใส่แล้วเอายัดใส่ปอกเขา
อุ้ยเก็บเป่าไว้จบเจือเด้อ
เขาจะเอาไปเก็บไว้บ่ได้ได้มีดห้ามลักได้บัดนี้
อา
ก็เห็นก็เห็นข่อยฟันมือทิ่มเลยข่อยอะ
เอาครับ
โอ้
โอ้
ย
คุณไหม
คือจิโหดแท้เนาะโอ้ยอาจารย์เปียกแหมบ่ทายดอกข้อย
มีดคันมีด
โอ้ยตายตายแล้ว
คันมีดข่อยไปอยู่น้ำไผ่ข่อยฟันมือทิ่มเลยข่อยอะ
ว้าลองมึงเสร็จแล้ว
อืมลองเสร็จแล้ว
มันกฎหมายที่เป็นเรื่องจริงจังพันนั้น
มื้อนี้มีแต่พ่อครัวเด้อครับพี่น้องเด้อมีแต่พ่อครัว แม่ครัวนี่ จอดไปหลายราย
หาให้แน่หาให้แน่แม่ครัวติดต่อแม่ครัวให้แน่
เอาผู้ นั่นเด้ข้อยเห็นโพสต์เลาอกหักคือกัน
ให้อีก
เลาชื่อหยังวะอ้อนหยังนี่ล่ะ
ฮะ
เลาโพสต์เลาอกหักคือกัน
เดี๋ยวพอเที่ยงนะบางย่นตู้น่ะ
ผู้ใหญ่ก่อน
ไปเจ้
น้องอ้อนเกษราหยังนี่ล่ะ <laughs> อ่าเอาบ่จัดเปียก <laughs> มีแต่พอครัวนะครับมื้อนี้เด้อแม่ครัวซาลาใหม่หมดแล้วครับผม
อยากที่ไหนมาหมดค่าดิน
เอาเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับผม
ซอยจุน
พ่อกินบ่เนาะ
ซอยจุหมูน
ครับเลยครับเลย
จิตนี่จะสองร้อยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเอามาให้
เป็นหยัง
มื้อนี้
เป็นลาบเป็นหยัง
คอยตั้งเป้าไว้ว่าข้อยสิซื้อสามโลเมื่อวานมาย่างกิน
โอ้มันเมื่อวานยอมรับว่าเพลียอีหลีวันเนี่ยเพลียคักกับวันเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเขาเห็นรถเจ้าอยู่แต่ว่าเขาก็นอนตัว
เอาแม่งคนมานะ
แม่นบ่ประทายเจ้าตื่นเด้อฮะ
หมอนกับบ่มีผมกับบ่มีวันน่ะนอนนอนแบบบ่มีหมอนเลยวันเนี่ย
เอาของกลับไปใส่หมด
เมียบเส้นมือยังวันบ่แห้งหวย
โอ้
ยินดีนั้นน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาหลุมลงเสา
โอ้ตีกลองอะไรดีแล้ว
รู้บอก
อืม ถ้าบ่ตีกลองก็ตีบักเสือดำๆนี่ บักเสือดำๆตีมันโลดเฮ้ยอยาเฮ้ยอยา
ใส่มีดเขาซื้อมาใหม่มาหั่นอยู่ใส่มีดพุ่น
บ่เข้าดอกหนังมันหนากระดอ อะเว้านัวหัวม่วนกันไปครับพี่น้องก่อนที่เฮาสิถูกเลข
จานต่ำลงมืออย่างนี้ครับเบอร์นี้ครับ
จานตำลงมือเองเลย เราหิวข้าวบ่แม่นหยัง
ฟักฟักเดี๋ยวเขาเอาเปียก
เราหิวข้าว
ฟักเขาอีกเสียงหนึง
จานต่ำนครพนมครับ
คือตอนใหญ่แท้จานต่ำ
พอพอมันเบิดแล้วก็ต้องอีกนะพอ
เฮ็ดหยังเฮ็ดลาบบ่
ฮะ
แมนแมน
มันต้องกินแล้ว
จะพอดีบ่ซ้ำนี่
เพราะอันนี้ครับพี่ใส่ละเขา
บอกแล้วมันตอนนี้เลย
นั่นแหละเบิดเบิดแล้วมันหลายคน
ใหญ่โพดเด้อนี่ แต่เราสิฟักบ่
ฟักก็ได้
ฟักแล้วมันแซ่บ
พัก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 หมด
เออฟัก
ภาคเขา
ซอยนั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เออฟังแล้วก็ไปเรื่อยๆไป
เพราะแต่ว่ามีผู้ฟังไอ้เดี๋ยวผมสิล้วนผมสิปรุงเอง
อืมเอา
อืม
สูตรผม
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลาบละเอียดบ่เผ็ดกระสมก็ใส่กระเทียม
เอา เราลาบร้อยเอ็ดนี่เจ๋งมากหลายหม่องแล้วครับ
วางนี่ใส่ที่ได้คนวางนี่มันกูเป็นมาวางนี่เดี๋ยวนะ
อาจารย์เปียกไปเฮ็ด
โอ้ยเอาใส่เอายินดีน้ำเนาะ
ฮ้อแต่คนมาแต่ไสคือมาหลายเติบแล้วบัดนี้ อ่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ลาบหมูงานแต่งจานเบิร์ดนะครับ
มันก็ไปล่ะ
อ้าวแต่งก็จะพ้องกันได้
อ๋อ
เอาให้มาอีกไหม
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผม
เดี๋ยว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 เอาเบามาอีกดู
เอ่อขอบคุณพี่การชัยวิไลศิลป์นะครับ
โอ้ย
หรือว่ายายไลนะครับ
โอ
ขอบ้คุณมากครับ
ย
คาบนี้ครับ
อืม
อาจจะเป็นคาบหน้าคาบเที่ยงคาบแรงก็อาจจะมีอีกครับ
คันออกเลขรถกินแม่มันสามมือรถ กินจนออกได้ออกงานรถ
อย่ามาไก่แล้วแม่เอออย่ามาไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไก่ขั้วบ่ซุ่มนี่
อืม
บ่อย่ามาเว้าใกล้กัน
พร้อมไหมเฮ้ย พร้อมไหมเอาเลยครับ
เออ ว่าไปกูคิดอยู่เด้
เออผู้ใด <laughs> ผู้ใดอ่อนอัวอยู่ อยู่นำครัว
แต่ว่ากูย่างมาซื่อๆดอก
ครับพี่น้อง ลาบลาบ
ได้ลงทุนในห้องเต้นเขา
อ๊าดจันบุเรา แล้วเราจะไปถอดปลาอีกเด้ <laughs> ถอดปลา
จานบุตรหัวแกนี่มึงใส่ไม่ได้หรอครับ
นั่นเด้น่ะอยู่เจ้าคนไหนเนาะมาล่อเลียนเนาะ
มันก็อยากพี่
ใส่ติดนี่แหละ
เออ
ผมมืออาชีพที่มาหาล่อเลียนไม่ได้ผมไม่ได้ผมมืออาชีพนะครับ
ผู้ใด
ติดเขาติดเขาคนละหัว
เออผมมันล่อเลียนผมไม่ได้นะผมมันมืออาชีพเนาะ
อะไรมันหัวติดแก๊สติดเขา
เออ
พอเราแค่แล้วได้นะ
เออ
เนี่ยมาเลยมามา
ชื่อ
กลับมาเลย
เอาเนี่ยไม่ใช่เอา
อยู่ลำเนินนี่
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่ขั้วหนุ่มๆนะครับมื้อนี้มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยนำทีมโดยอาจารย์บูดนะครับ
ครับผม
หนุ่มโสดแห่ง
ครับครับคือเก้าแล้วครับส่วนเก้าครับครับผม
บ้านเราครับหนุ่มโสดแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
ส่วนแถวๆนี้นะครับ
โอ้โหยังล่ะ ยังล่ะ
วันบ่ดี
ครับพี่น้องอะฝากช่องนักดนตรีลำเพลิน Official ด้วยนะครับกำลังจะถ่ายนะครับผม
ที่เรียกอะไร
ฝากพี่น้องไปกดติดตามพร้อมนะครับผม
เป็นเหลี่ยมครับย่างไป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 เลี้ยวขวา
บ่มีครับ
มื้อนี้เพิ่นสิกินลาบหมูกันครับ
คนเหลี่ยมๆนะ
บ่มีครับเพราะว่าผมบอกผมบอกแล้ว
นั่นละ
กระทะตรงนี้กันขันกันขาดนี้อยู่ครับ
ประธานวันบอลนี่ใช่ครับอืม
นี่ครับพี่น้องนะครับ
ต้อง
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ่าวโสดเท่านะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดี FC
โอ้ย
ช่องนักดนตรีสาวน้อย Official นะครับ
อิหยังก็อ้อมอิหยังก็
Official สวัสดีพี่การชัยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อ่า
ร่วมกับ
บริษัท
นี่ครับซื้อ
ก็ใช่วิไลศิลป์
แล้วซื้อหมูซื้อหยังมาปันนักดนตรีที่กินครับ
ผู้สร้างสรรค์เทปคุณภาพ
สวัสดีอาจารย์บุตรครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้
หลังสายผักอยู่ครับ
เปียกครับ
ประกอบประกอบ
อยู่ทั้งคุณ
กับป๋ากันมันบ่มีมันก็ดังมันกว่า
แบ่งกับเป็น
จานตั้มแผนกฟักครับจานตั้มแผนกฟัก
ไอ้คนใหญ่ไอ้คนใหญ่ ตามสวัสดีครับถังขยะครับพี่น้อง
อืมจัดเปียกจะเฮ็ดดีๆเด้อ
ครับผม
ม่วง
เอาแบบแซ่บๆเลยสมคักข่อยว่า
ผมจะคั่นบักนาวก่อนครับล้างมือก่อนเดี๋ยวสิว่าผมมาล้างมือ
ใส่ถุงเอาถุงใส่
เดี๋ยวเพิ่นใส่ต้อยดีกว่านะฮะ
อะไรครับ
นี่ใส่ต้อยดีกว่า
แม่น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 
ป๊าดพี่น้องครับมีแต่ผู้บ่าว
ก้อยดิบน้ำก้อยสุกน้ำ
คั่นมะนาวครับ
อืมนั่นแหละถุงละ เออ นั่นละ
คั่นบักนาวให้เนื้อมันนุ่มครับ
อืม ขอบคุณครับพี่น้องสูตรเด็ด แล้วก็เอาน้ำลวกบ่บัดนี้
แม่นครับแล้วก็เอาน้ำมาล้วนครับเนื้อมันจังนุ่ม
อืม แล้วก็ปรุง
ครับ
แล้วก็กิน
แล้วก็กินครับ
โอ้ก็กินพร้อมตั่วบัดนี้โอเค
ล้างถุงกัน
อืมท่านก็น้ำเดือดโอ้ยท่านก็ซักผ้ายามหมู่บ่อยู่ก็บ่ซักเดะมักซักโชว์ให้หมู่ว่าเจ้าของขยันดุหยังไปจั่งซั้นเด้บักอุบักนี่
สรรหาแนวหวาน
ปกติมันก็บ่ได้ซักเองดอกพี่น้อง อ้าวอันเลาไปไสล่ะแม่เสี่ยวเลาไปไสแม่เสี่ยวไปไส
อยู่เยอรมันมึงอย่าตามดู
ขยี้ขนาดนั้น
เที่ยวให้บอกแกกูแตกอะไร
เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้
เงี้ยมันจะเห็นบอกก่อนก่อนเงี้ย
อืม
ก่อนน้อยมันยังบอก
คั้นมะนาว
ก่อนน้อยเออมันอยู่บอกกันมันบอก
คลิปนี้สิให้พี่น้องเบิ่งโดนโดนยาวๆไปครับ
เออก่อนเย็นบอกพี่นะต้องก่อนน้อยยังบอกพี่
คั้นมะนาวเนื้อมันนุ่มดีครับ
แทรกกันก็ได้ล่ะใส่ผักก็ได้
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ใจก็ยังเงินกันใจแต่ว่ากินกินผมมันพี่น้อง
อะ ครับพี่น้องสูตรจานเปียกนี่
โอ้มาแม่อุ้ม
ย้อนสูตรอาจารย์เปียกนี่ละ
วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ล้อกินจนว่ากูศูนย์
ไอ้ใส่ได้เลยบ่
เหลือถ้าอยู่ฮอดตลาดโกสมครับว่าหั่น
โอ้สุดยอดเลยให้อาจารย์อะอาจารย์เหลือมาบอกโอ้คนฟังจะจังใดแล้ว <laughs> อะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงกันนะครับพี่น้องนะครับผม ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ขู่สู้คนนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
เออมันห่อนไหม
นี่ยังครับพี่น้องหลังจากที่ลวกแล้วนะครับจานเปียกแล้วก็มาซอยเอ่อซอยหนังใส่อันนี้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 ดิบบ่อาจารย์บุตร
ผมมักซอยนะ ครับประมาณนั้นครับ
อืมดิบใส่เลือดเนาะ
ก้อยดิบก้อยดิบครับแม่นครับ
ครับ
มาเด้อกินข้าวสุกแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
อาจารย์บุตรเป็นพระเอกก็ได้มื้อแลง
นั่นครับ
โอ้ย
ยังอีกครับ
คันแม่นช่องไอ้ผมว่าบ่ต่ำก็เป็นหมื่นครับคนถ้าเบิ่งนะมาแลงเอาอีหลีไอ้กันช่องไอ้กันใช้อยู่นี่ไล่
สมโพธิบ่
ไล่สดนี่
จะเรียกครับ
เพราะบ่มีคนไหลเด้
แม่นครับ
เขาไปเที่ยวหมด เขาอยากเบิ่งทีมงานเรา
คือว่าพากันไปเที่ยวทะเลบ่พัทยาบ่
แม่นบาดฟ้าหมด
พุ่นน่ะน้องก้อยก็ไป
อืม ไปหมดอู้อันนี้ใส่เลือดแล้วใช่ไหมนี่
ครับประมาณนั้นครับ
แม่
ผมไม่ค่อยกินหรอกครับให้แต่เพิ่นครับ ผมบ่มักเลือดครับ
ไปใช่ก็เฮ้ยก้อยบ่
อุ๊ย
โอ้โอ้ไปไปขึ้นไปชม
ปรุงแล้วพี่น้องปรุงแล้วครับ
ปรุงแล้ว โอ้บ่พอบ่นี่
โอ
ครับ
แบบสดเล้ยแม่นบ่นี่
เพิ่นบอกเฮ็ดจังซั่นครับผมก็เฮ็ดบ่กินน้ำเพิ่นหรอกครั้บ
โอ อหยังเนาะ
จานเลือดต้องมักหลายนี่สูตรนี้
โอ้
บ่กล้ากินน้ำเพิ่นหรอกครับยาน
แล้วก็สิสดจวดจวดแล้ววู้
โอ้เนี่ยขอซ้อนครับเอา
เอาไฟแดงเลย
ครูโดมสวัสดีครูโดมครับผม
เอาให้น้องว่าไง มาดูเขาทำกับข้าว
นะครับคุณดูกินข้าว
แกง
อะไร
ด้วยกัน
หน่อไม้
เอาไม่คอยบอก
มาฝากทุกคน
โอ้กินน้ำกันสิ
โอ้แกงหน่อไม้
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้ปะกอน
ขอบคุณมาก ขอบคุณแม่โดมนะครับ
กินน้ำกันแกงหน่อไม้จ้า
นี่แต่ผู้บ่าวได้อยู่นี่แม่โดมเอ้ย
อาบุญสุกครับ
มีแต่ผู้บ่าวมีแต่ผู้โสดบ่
ฮะ ฮะแม่บ้านไม่เห็นเลยจักคน
บ่มีเมียจักคน
ทั้งนี้เฮ็ดดิบ
บอ
เอาบ่เอาอยู่บ่
คอยคอยแนะนำเลยผู้หนึ่ง
เอาครับ
ใช่
น้ำหวาน
แน่
แนะนำให้อาจารย์เบิร์ดเลยก็อาจารย์เปียก
ผู้ใด
เอากะสิบ่บ่เชียร์ให้หลานได้ติ
ผมมักเบิดครับ
เจ้ากอาจารย์บูดเด้
บ่ให้หลานเลือกก่อนบ่
ผมมักเบิด
อาจารย์บูดเด้เจ้าคอยเลือกให้แล้ว
เอาผู้ใดก็เอาขอให้ได้บ้าง
อ๋อ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้
โอ้
ที่หลอกใจไอ้ที่ลง
อ้าว
ฮะ เอา
อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์
นั่นเอาแต่นี่
อยู่ในบอกอยู่ในเต็นท์ไพ่เลย
อยู่ในเต็นท์ผู้ใดอยู่ในเต็นท์
อ่าอ่าอ่าผู้ใดอยู่ในเต็นท์
ครับอาจารย์บูดกำลัง
เฮ้ย
ปรุงพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ในเต็นท์มึงอ่ะ คือมีอันวิกผม
เอามีเต้
นี่มันแม่นความเพิ่นว่าอยู่บ่
เป็น
อ้าว
บ่แม่น
แต่อย่าว่าเถอะ
สิยุหัวเขาเข้าไปในเต็นท์นะ
บ่
แต่ว่าหัวเขาบ่ไปนำ
เออ
โอ้บ่ได้ครับพี่
อืม
ไปแต่บี
น้องมามากินข้าวนำกันครับ
ไป วิกออก
เอามาส่งมันฟอถุงหนึงกินน้ำกันได้ไอ้
จ้าจ้าโอ้ ขอบคุณมาก
ผู้ใดที่สนับสนุนเด้อครับ
แน่สนับสนุนอีกเลย
ครับเที่ยงครับแลงจะใดผู้ใดที่เวียนเมตตานักดนตรีสาวน้อยซั่นดอก
อืม
มาฮอดบ้านใหม่ๆหนึ่งภาพนี้อันพยากาศให้เรา
อืม
เมตตาแล้วครับคำนี้เราเบิ่งคู่คาบแล้วครับ
เผลอๆครับแดงก็จะเป็นไอ้กันใช้ครับเพราะว่า
ก็แน่นอนแหละเนาะ
เพราะว่าเพิ่นสิปังอยู่แล้วครับ
มันมีอยู่สองอย่าง
แม่น
สิกินแบบหรูหรือแบบเล้าเท่านั้นแหละ
ผู้ใดที่ตื้มกันครับ
เออ
แต่ว่าเราเบิ่งคู่คาบอยู่แล้วนะ
เออ
คนดูแลสุขภาพ
ห้าแดกดัก
ก็ดีดีครับดีครับพยากาศให้เราดีแฮง
ไป ไปกรุงเทพไปกรุงเทพก็ได้พ่อได้แต่อันค่าห้อง <laughs> กินน้ำกันเท่าเก่าล่ะ
อาจารย์เปียกใส่เงินจักบาทไปกรุงเทพ
เมื่อร้อยกว่าบาทครับ
โอ
เนี่ย
้สี่หมื่นอ่ะ
ครับย่างประหยัดเลยครับ
เพราะว่ามีซ้ำนั่น
แมนครับ
เพราะว่ามีซ้ำนั่นได้อพี่น้องอู้เป็นตะกินครับพี่น้องเป็นตะกิน
ผมน่ะเฮ็ดคือเลาบ่ได้พี่น้องผมเบิดเกือบพันพุ่นน่ะ
อืมแมนอยูเจ้า
หุ่นนั่งกัน
อืม
คุณ
รู้สึกว่า
เบิดเกือบพันขนาดบ่บ่บ่ได้ซื้อหยังหลายเดะย่างไปซื้อแต่น้ำซื้อแต่แนวอั่น
ชูรสชูรส
มายำน่ะ
บ่เสีย เขาเซเว่นเบิดเทละสามร้อย
บ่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 ได้เข้าเซเว่นเลย
อู้เกลือครับผม
เอาตรงๆเลยเนี่ยหมู่เขาเข้าเซเว่นบ่ได้เข้าเลยนี่
เพราะว่า
ขานอนครับ
อานอนอีหลี
อีกอีกอีก
ลงรถบ่ทันหมู่หมู่เขาขึ้นรถจังอยากลงบัดนี้
อุ้ยจัดเปียก
ขึ้นบ่ถึงเวลากว่าหมู่
มาทานขนาดนั้นเรา สัมพันธ์
ป้าใช่ไหม
สายสายตา
สัมพอเมียป่าปะกะว่ารวด
ว้า
คุณน่ะพี่น้องต้องอั่นขอประทานอภัยผู้บ่กินดิบเด้อครับ
เอา
ผู้บ่กินดิบผู้บ่มักเลือด
เอาแต่ผักชีนะบ่เอาผมด้วย
เป็นหยัง
ของสมไม่เยอะ
บ่ได้บ่ได้เอิ้นกันบ่โอ้
แต่เวลาเขาจอดให้ลงมาลงฮะ
เออ
โอ้บ้านฮักเต่าเบิร์ดอย่าลืมนะครับบ้านฮักเต่าเบิร์ดนะบ้านฮักเต่าเบิร์ดอย่าลืมสนับสนุน
พี่พูดนะ
เอาเกียร์จ่ายลงไปอ่ะ
กันนะครับ
พี่พูดพี่พูดนะ
ผู้ใดที่เลี้ยงน้ำชากาแฟ
พี่แม่อาจารย์พี่คนนะ
อาจารย์ดนตรีเด้อครับเด้อ
พี่พี่พี่อาจารย์ตั้ม
ครับครับครับ
อะพี่น้องครับเตรียมตัวครับมื้อนี้
ผมก็หูเลย
อื้อหือ
เอามาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้องนี่
เรียบร้อยแล้ว อาจารย์เปียกว่า
คลิปนี้จะถ่ายยาวๆให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ
นี่บอ
ยี่สิบนาที
ปาดเอาหลายแท้
เอาอะไรสดป่ะน่ะ
บอแล้ว
อ๋อ
ไปกิน
ไปรับพริกอ่ะ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะหิวแล้วเว้ย
เออ
เอาออกเปรี้ยวๆได้อาจารย์ลาบดิบ
เอาสาดไปปู
ผมมักลีลาเนาะคนลีลาเนาะที่ว่าเออที่ไปหาเล่นแบบโอ้ยนอนผมมีลีลาเล่นได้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 
เอ อ นอน ตายที่ในสิเสสแตกหยัง นอนเล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่น เล่นอิหยังเกาะอิหยังเกาะ
ขลาด
มัคคารา
มากระดาษเนาะเนาะท้าท้าตาน่ะ
ในคาราเออท่าตาน่ะ
กับว่ามัคคาราเนาะ
เอา
กายามา
คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม
อุ้ยครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
มื้อนี้มีโอ้ใส่อัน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 ยางยางยาง
อันนี้บ่บ่กินนะครับ อันนี้บ่กินนะครับจานหนวดครับอันนี้บ่กินนะครับ
เข้าไว้มึงยำ บักงัวเข้าไว้มึงยำ
รอรอขอที่ว่าที่ร่วมด้วยช่วยกันหมดนะลอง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 มันตรงนี้นั่นวะเล่นเป็น
เออ
บอบอ
คนคนจาน
คลิปนี้เอาไว้
บอบอ
บุญคน
เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ลงทุนไปหลายล้านแล้วบ่ท่านได้ได้กำไรอยู่
อืม
เฮ้ยสุดยอดเลยมือนี่
สองร้อยก็ได้บักหลายหนึงเนาะ
ครับ
เอากินอีกมื้อแรก
บ่ธรรม ธรรมดามันต้องสี่ร้อยเด้เพื่อน
มื้อแรกกินอีก
เฮ้ยอันแกงหน่อไม้อันน้องโดมเอามา
ห้าร้อยก็บ่ได้ว่าเด้อกูนั่นว่าแต่อิ่มเนาะจันบุ
ครับ
กินน้ำกันคือเก่า
เขาเข้าไปในเขาเขา
บ่ได้มาไล่ก็กินคือเก่าเนาะ
ครับผมขอบคุณรายการครับครับ
สนใจหยัง
มามา
หักแพงกันคือเก่า
มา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 
ว่าขนาดมาไล่หลายให้ขนาดมาไล่เต็มข้อนะแฮงพุ่นพาไปกินหลานมันพุ่นมันหักบ่ได้ <laughs> อะพี่น้องนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเข้ามากินน้ำกันครับ
เราเมื่อเราแปดสิบกีบผลแล้ว
นะพี่น้องครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
เอาของคุณ
อหย่างแบ่งหยังให้กันนี่แบ่งคลิป
กินข้าวหมอแล้ววันนี้
ฮะ
ผักไป
แบ่งคลิปให้กัน
หมายถึงว่าถ้าทำกันตลอดเรื่องกัน
โอ้มาเข้าใจอยู่เนาะแบ่งคลิปให้กัน
ผู้ใด อืม
เรื่องไทยก็เรื่องกันเนาะเราจะ
ตามผักมาตาม
เจาะรักได้เงินดิ
มาครับ
ทำกันนะละ
เอามีอีกจาน
มาไหมเจ้า
เอาถ้วยโฟมมีอีกจานมาใส่น้ำก่อนอีกกันจานตั้มเอาถ้วยโฟมมีอีกครับนี่ไหมนี่ไหมถ้วยต้มเออ
เอาเลย อืมสุดยอดมากเลยครับ
อ๋อมีแกงนี่
เอาเอาไปเดี๋ยวนี้
นี่หอดถ้วยต้มพี่น้อง
ผมจะอัพก่อนให้มันต่ออัพ
อุ้ย อร่อยมากเลยครับ
ยกไปแม่จานบูดเผื่อต้มชุบจอนนั่นเนี่ยจะยกไปทางคุณ
มาพี่น้องมา มากินน้ำกันนะครับพอแผนกไทยนะครับ
การก่อนการ
เอาเลยได้ขอกินละได้
เราทำงานละ
อืมโอ้ยลงงานได้นี่
ทำงานทำงาน ลงเวลางานละ
เอาเกียงเอาไปเท่าพี่แน่เอา
อุ้ย
เอามาไหมครับ
หอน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 
เอาเนี่ยเขาหยุดมาเลยเขาดันไปเลย
โอ้ย ขอบคุณแม่โดม
อืมไม่ไว้หรอกขอไปก่อน
แกงมาใหม่ก็มีครับพี่น้อง
แม่โดมเอามาฝากบ้างไง
โอ้ยอยากเลยอยากมาละเฮ้ยต้องจะดู
เอาอยากกินต้องฟออยู่ตอนไหนไหม
ต้องจะดูนะเนาะ
โอ้ย
ข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง
เอาไปไปพูด
อื้อ
เอาเย็น
เนาะ
เอาไปที่ดีมา
โอ้
เอา
เอานั่งใจเปียกนั่งบอกเขาบอกกินพอกิน
ไป เอาไหม
ก่อนแบบไปคือเย็นสวยๆ
ข้าวแล้วก็มา
มันเย็นแล้วถึงพัดลมมัน
โอ้ก็จะเย็นไว้พวด
อย่าบอกกันอย่าบอกกันเฮา
เอาเอากันเอา
น้ำเอากัน
เดี๋ยวไปเข้าไปโยมนี่มาครับ
เอาส่ง
เดี๋ยวใจ
เอาห้องก่อน
เอา
ถือว่ามื้อนี้เป็นฉลองให้การใช้ถึกเหล็กนะครับ
โอ้โอ้ประมาณนั้นบ่ครับโอ้ครับ
ครับผม แล้วมื้อแรงแห่งจัดชุดใหญ่ได้อมื้อแรงเนื้อจังหาโล
นี่ของพันเนาะ
การขอตอนนี้
ขอบคุณครับผม
จำรวจ
คำนั้นออกเด้
ขอบคุณล่วงหน้าครับผม
ออกแค่ๆครับพ่อมันไปไหน
ซื้อเลขตัวเดียวนี่งวดนี่ซื้อเลขตัวเดียวอีหลี
แต่ไปเอาเอาจงพริกมา
โอ้เอาเปียกเอาเปียกมันจะไปยังไงเลย
อืม
อันไหน
ไปโอ้โห
ไปแบบไหน
เอากินบ่
เอาเลย เอาเลย
ทางไหน
เข้มบ่
นิดนึงนิดนึง
ใส่เข่าห่อนๆมันเนี่ยเอา
อืม
เดี๋ยวมาครับ
ไปว่าหันเนี่ย
ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหอนเนาะเย็นกันดิ
เออ
มาจะไปนอนมันเย็น
เออเอานั่นไปปะเนี่ย
เอามา
เออ เออ ใครแน่
ถ้ากูลงทางว่าสัน
อือหือใคร
ว่าน
หาน้ำมาเบียงออก
บ่ลา ชิริพาไป
เอาขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องนะครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ขอให้อิ่มหนำสำราญกันทุกคน
บอกความที่ว่าตอนนั้นโอ้ยคือของเขาห่อนดีเลย มาห่วย
งบ 200มื้อนี้ตอนเช้ามีงบ
ว่าว่าทอดไข่หรือมาแกล้งเสือ
200เลี้ยงนักดนตรีนะครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้มา
ขอบคุณทุกกำลังใจพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนลำรวยลำรวยเด้อพี่น้อง
ร่วมเนาะ
ถูกหวยรวยเบอร์ แต่ว่าข่อยถึกสามตัวตรงสาธุ สาธุ สาธุห้าแดกดาก